แล้วครับก็สวัสดีครับ พบกับ Devil May Cry กันอีกครั้ง พบกับผม SGodPrit เช่นเดิมนะครับผม โอเค EP นี้เราได้ King Cerberus อาวุธกระบองสามท่อนของ Cerberus ใน EP ที่แล้วมานะครับ เพราะว่ามีพลังน้ำแข็งเป็นพลังไฟแล้วมีพลังสายฟ้าด้วย แหมน่าสนใจจริงๆ โอเคอาวุธชิ้นนี้มี3หมวดด้วยกันกระบองสามท่อนน้ำแข็ง การกดไว้ใช้กระบองไฟยาว ใน Cerberus เอ๊ะใน Sword Master แล้วกด ไอ้ Sword Master Style ด้วยการกด B หรือกด B ค้างไว้ปล่อยเพื่อใช้ทางต่าง กระบองสามท่อนน้ำแข็งด้วยการกด Y และใช้กระบองไฟยาวใน Sword Master อ๋อ โอเค ต้องลอง ไม่ลองก็ไม่รู้ mission ที่17พี่น้อง พี่น้องใครเวอร์จิลกับ ดันเต้แน่เลย
The truth is,
โอเค ตามมาที่ดันเต้ กับวีนะครับ
I wanted to be protected
ใช้กระจุก
and loved, but I was alone. My only choice was to survive.
V, you gotta rest.
Nero,
เนโร
I will tell you everything. There is no demon named Urizen.
ไม่เคยเป็นปีศาจที่ชื่อยูริเซน
Only a man
มีเพียงมนุษย์ผู้ทิ้งความ เป็นมนุษย์ไปเพราะต้องการไขว่คว้าพลัง
who threw away his humanity in an endless pursuit of power. He is Dante's older brother.
Dante's brother?
Yes. And his real name is Virgil.
เฟอร์จิลนี่ไง เฮียชื่อปรากฏเป็นครั้งแรกในเกมนะครับ ไม่มีที่ไหนกล่าวถึงมาก่อน โอเค ดันเต้โผล่ที่ไหนวะนะ โอเค 28,000 โอบ อัพอะไรดี เอากระบอก3ท่อนแล้วปะ อันนี้ใช้ไม่ได้ใช้เลยอะเนี่ย ตึงศัตรูระเบิด ตึงศัตรูและระเบิดมันจากข้างใน เมื่อขยี้ด้วยพลังทำลาย กด LT ค้างไว้ ก็กดถูกด้วยว่ะ ทำไมมันไม่เปิดให้วะ 28,000 กระบอก3ท่อนนี่ไง รีโวเวอร์ โอ้ นี่ต้องใช้เลย นี่ต้องใช้เลย รีโวเวอร์ 2 พวก คริสตัล ขณะอยู่บนพื้นกด RB บวกถอยหลังแล้วกด Y โอเคหุ้ยอย่างนี้ก็น่าสนใจ 8,000 23,000 น่าสนใจนะ ลองรีเวอร์ไอ้เหี้ยกด Y ครั้ง จนมีสายฟ้ากด RB ไปข้างหน้า จากนั้นปล่อยปุ่ม Y เหี้ยน่าสนใจจัด Thunder Curve โอเค แต่ว่าอัพอันนี้ก่อนดีกว่า นี่เอาไว้งัด 9,000 ลองรีวอลเวอร์ กดไว้ครั้งว่าจะมีสายฟ้า อันนี้ก็เอา จากนั้นปล่อยปุ่ม Y โอเค หมดละ โอเค ลุยกันต่อเลย เริ่มภารกิจ โอเค ดันเต้นะครับผม โอเค มาเจอกับเวอร์จิล เฮ้ย
Vergil.
เวอร์จิล
Hey, is that the damn fruit you've been jabbering about? Doesn't look so special to me.
เวอร์จิลไม่คุยด้วย
Yep. This is where it all started.
ทุกอย่างมันเริ่มขึ้นที่นี่
That day Mother saved me and left you behind. The thing you don't know is, she tried to save you too. She kept searching and searching. Until I killed her.
I have no recollection of this tale or this place. It's all an illusion created by this extraordinary fruit. Its power, you see, is all I ever wanted. And with this,
No.
มันคืออะไรวะเนี่ย
I will have everything!
โอ้มากินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ เชี่ยมิติแตกสลาย
No, brother.
เอาเลยพี่ ชาย
You don't have everything.
นายไม่ได้มีทุกอย่าง
That last shred of humanity that you still had, you just lost it.
That is nothing but the pitiful cries of those without strength. Come to me, brother. I shall enlighten you.
เชียร์รอคาบอ่ะ
Dante!
You ready to do this, Vergil? All ends here.
โอ้ยเฮ้ย โอเค โหต้องอันนี้ว่ะ Devil Trigger โอ้ยเข้าตัวไม่ได้เลยวะเฉย ว้า เอ้ยยังลืมแพ็กกระบอกข้ามชนเลย วู้ฮู้ โอ้โหเคียมันเตะยับเลย โอ้ไมโอ้ไม เฮียมันผิวจังวะ
This is true power. The power I've sought for so long.
ไอ้เฮียไอ้เฮียไอ้เฮีย โอ้ยเข้าตัวแม่งยากชิบหาย โอ้ยเฮีย อุ้ย เฮีย ไอ้เฮียแม่งโดนสโล ซิน Devil Trigger โอเค โดนกูไอสัตว์ เก่งนักเหรอเก่งนัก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  เออซิน Devil Trigger หน่อยเป็นไง
What's wrong, Vergil? This is no time to look back.
It would seem so.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Are you so?
ลงไม้เดิมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเยอะเยอะไปแล้ว
You've never lost anything.
วู้เฮียเฮียโอ้โหโอ้โห กำลังทำลาย วู้ฮู้ ซินเดวิลทิกเกอร์ โอเค ขอสักทีเหอะวะท่าเนี้ย ดูด
They're brothers?
คนนั้นเป็นฝาแฝดนะ
Why are they fighting each other?
มาสู้ กันเอง
To see one's justice through, a man must fight for it, even if the one who stands before him is his kin.
ชีตันตีแทง
That's ridiculous. The brothers of blood disagree on the very reason of their existence. They must fight.
เชี่ย เจ้ายังอ่อนเวอร์จิว <sighs> อย่าเข้าตามเลย
Dante!
You're late. Just finishing up.
Is that really your brother?
I'm afraid so.
So he was behind all this. Your own flesh and blood.
Right again.
ถูกเพลงเลย มานาวีไปหาเวอร์จิลร่างปีศาจ แล้ว
In the last throes of defeat, I see.
เจ้า
V, get back! Things are about to get really messy.
No, please. Let me.
ปล่อยฉัน
I want to end this battle with my own hands.
สภาพ <laughs> ดูไม่ได้เลย
Do not struggle.
อย่าได้ขัดขืน เลย
For if you can't even defeat me, then you've already lost.
I will not lose. Not to Dante. I need power. More power.
I know. We are one and the same, you and I. But you've lost me, and I've lost you.
แต่พวกนี้ งงนะ
Yet we are connected by that one feeling. Wow, thy branches mix with mine,
กิ่งก้านของเจ้าข้านั้นพันพัวกัน
and our roots together join.
ไม่นะทำอะไรอ่ะ เสียบเข้าไปแล้ว โอ้มิติทะลุทำลายเลยเหยียดเครวมร่างกันมาแล้ว สรุปก็คือวีมาช่วยให้ ยูริเซน ได้รวมร่างกัน <laughs> เอามา
What is this? Vergil.
คือร่าง ปฐมกาลและปัจฉิมกาลเวอร์จิล โอเคปลดล็อก achievement back to life กลับมามีชีวิต อ๋อหรือว่ามันกินไอ้ผลไม้นั้นไปมันก็เลยคืนชีพ น่าสนใจ โอเคครับ part นี้ก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ mission ที่ 17 พี่น้องนะครับ สวัสดีครับ